วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเทพๆของมหาเทพ Poseidon กันครับคุณผู้ชม Poseidon หนึ่งในมหาเทพทั้ง 6 ของหุบเขาโอลิมปัส เทพผู้ปกครองท้องทะเล หรือที่ชาวโรมันเรียกกันว่าเทพเนปจูน มักจะปรากฏในรูปลักษณ์ของชายวัยกลางคน มีเขาที่ยาว รูปร่างล่ำสันกล้ามเป็นมัดๆ ดวงตาสีฟ้าดุดัน มีผมเป็นสีน้ำทะเลสวยงาม Poseidon เคยมีสัมพันธ์สวาทกับหญิงรับใช้ที่ชื่อว่านางเมดูซ่า แต่ต่อมาเมื่อเทพีอาเทนา เมียของ Poseidon จับได้ จึงจับนางเมดูซ่าสาปให้มีหัวเป็นงู และเมื่อมีใครมองตานาง ผู้นั้นก็จะกลายเป็นหิน เมื่อครั้งที่วีรบุรุษเปอร์ซิอุสตัดหัวนางเมดูซ่าออกมา เลือดที่กระเซ็นออกมาจึงกลายเป็นม้าเปกาซัส จึงนับว่าม้าเปกาซัสเป็นลูกของ Poseidon อีกด้วย Poseidon มีความสำคัญต่อชาวกรีกมากรองลงมาจาก Zeus ด้วยเหตุผลที่ว่าชาวกรีกที่อาศัยทั้งสองฝั่งของทะเลอีเจียนเป็นชาวทะเล ดังนั้นเทพแห่งท้องทะเลจึงมีความสำคัญมากๆสำหรับพวกเขา และในบางตำนานยังกล่าวว่า เทพ Poseidon มีท่อนล่างเป็นปลา นอกจากนี้ยังถือว่าเทพ Poseidon เป็นเทพแห่งแผ่นดินไหว และเป็นเทพแห่งม้าอีกด้วย และนี่ก็เป็นเรื่องราวของมหาเทพ Poseidon ตอนหน้าจะเป็นเทพองค์ใด เจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย